สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนค่ะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยมีดวงดาวเยอะแยะนะคะ มากลุ่มลัก แน่นอนค่ะ คุณก็จะมีอะไรที่เข้ามากระทบคุณ คุณก็อาจจะได้ เหมือนได้ปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะแยะนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้มากด้วย ทำอะไรก็จะต้องมีความรอบคอบ มีความละเอียดนะคะ ใครมาชักชวน ใครมาหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันง่ายนะคะ ก็จะต้องมีความหนักแน่น มีความรอบคอบนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนอะไรที่เกี่ยวพันกับการเงินการทอง อันเนี้ยต้องระวังนะคะ หรือใครมาโฆษณาชวนเชื่ออะไรเนี่ย บางทีเรารู้เท่าไม่ถึง ไม่ถึงการการเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลเสียได้ เพราะฉะนั้น ถ้าได้รับฟังข่าวสารข้อมูลอะไรมา คุณก็จะต้องเอามาตระหนัก เอามาคิดมาทบทวนให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรลงไปนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มโคจรที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินการทองของคุณจะเริ่ม ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ บางทีเนี่ยเราคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองอ่ะไม่ค่อยได้นะคะ มันก็จะมีเหตุติดขัด มีอุปสรรคทำให้ไม่ได้ตรงกับดังที่เราตั้งใจไว้ แต่เดือนมีนาคมหลังวันที่ สิบสาม มีนาคมไป ดาวการเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะดีแล้ว ค่อนข้างที่จะไป มีทิศทางในสิ่งที่ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มองเห็นรายได้รายรับชัดเจนมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มองเห็นเรื่อง ในครอบครัวในความสุข ความสุขในครอบครัว หรือการที่มีปัญหาอะไรติดขัดในครอบครัว มันก็จะเริ่มมีแนวทางมองเห็นปัญหา มองเห็นการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ ในเรื่อง การงานของคุณจะเป็นในทิศทางไหนนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยโคจรเข้าทับลัคนานะคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม ช่วงนี้เนี่ย คือดาวปัญหาดาวอุปสรรค ดาวติดขัดเนี่ยนะคะ มากุมลัก สิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหลายเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ คุณก็จะมองเห็นปัญหาชัดละ และคุณก็จะต้องแก้ไขปัญหา เหล่านั้น ได้ด้วยนะคะ แต่คุณไม่ได้แก้ไขคนเดียวค่ะ ก็จะมีคนช่วยเหลือคุณนั่นแหละนะคะ แล้วคุณก็จะมี เขาเรียกว่ามีแนวทางถ้าปรึกษาใครก็จะได้ รับรู้แนวทางในการแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านั้นมากด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่ามีอะไรเข้ามากระทบ ในด้านความคิดความอ่าน ในด้านที่จะต้องทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยค่อนข้างมาก ก็ไม่เป็นไรก็เป็นจุดที่เราก็ต้อง ปรับปรุง เรายุ่งยังดีกว่านะคะเราเหนื่อยก็ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเหนื่อยถ้ายุ่ง แล้วก็แก้ไขปัญหาไปอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าแต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีหรือมีปัญหาเรื่องร่างกายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราจะเหนื่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาหรือยุ่งที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ หรือปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาเนี่ยคุณไม่ต้องย่อท้อคุณก็แก้ไขปัญหาไปนะคะยังดีกว่าเราจะเจอปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะทีนี้ สิ่งที่มองเห็นการเงินก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว การงานก็จะมี แนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างที่ จะต้องติดต่อกับ ผู้คนเยอะนะคะ ถึงจะเกิด ความก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นต้องไฟหน่อยต้องวิ่งเต้นหน่อย ถ้างานเป็นลักษณะแบบเนี้ย ก็จะค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ หรืองานถ้าสัมพันธ์กับทางไกลออนไลน์อย่างเงี้ยก็มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ทีนี้สิ่งที่มองเห็นถ้าเกี่ยวพันกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยแหละนะคะที่จะต้อง เหมือนกับ แฟนเราหรือคนรักของเราและตัวเราเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เราต้องทำอะไรร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันเนี่ยนะคะทำงานร่วมกัน หรือมีกิจกรรมหรือมีธุระที่จะต้องทำร่วมกัน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ในช่วงจังหวะเนี้ยนะคะอาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันนั่นเอง เราก็จะต้องแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ไปในทิศทางเดียวกันก็ต้องพูดคุยกันเยอะๆหน่อยนะคะในช่วงจังหวะนี้แล้วก็การพูดคุยของเราก็จะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาต้องมีความรอบคอบละเอียดในการติดต่อไม่ว่าจะกับแฟนเราคู่ครองเรา กับลูกค้าเราอันนี้ก็ต้องสำคัญด้วยนะคะ งานคุณค่อนข้างเยอะด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะเป็น งานหลักอย่างเดียวมันจะเป็นงานรองๆออกมาเนี่ยนะคะแต่เข้ามาถาถม ทีนี้ สิ่งที่ มองเห็นนะคะหลังจากดาวอาทิตย์ย้ายแล้วดาวพุธค่ะเขามีการโคจรพักองศา ถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบหกมีนาเขาพักองศาตั้งแต่วันที่สิบมีนานะคะการโคจรถอยหลังมาอยู่ราศีกุมเนี่ยนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเห็นไหมคะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะ ปัญหาในครอบครัวต้องระมัดระวังนะคะและบางทีเนี่ยปัญหาเนี่ยก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดคำจาของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เวลาจะพูดอะไร ในครอบครัวกับคนรัก กับแฟนเนี่ยนะคะการสื่อสารอะไรเนี่ยนะคะจะต้อง ระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะสิ่งที่คุณพูดบางทีมันก็จะไปกระทบแล้วก็สร้างปัญหา ความผิด เขาเรียกว่าไงผิดใจกัน ผิดข้องหมองใจกันนะมีความไม่สบายใจกันเกิดขึ้น ในครอบครัวได้อันนี้ต้องระวังนะคะ ซึ่งบางทีเราก็มีความรู้สึก เหนื่อยๆแล้วก็ หงุดหงิด ได้นะคะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีดาวหลายดวงเข้ามากุมรักเราด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเอ่อเหมือนเจออะไรมากระทบเยอะ ใจเราก็ไม่ค่อยนิ่งอย่างเงี้ยพอมีอะไรคิดอะไรออกมาเราก็จะพูดเราก็จะสื่อสารซึ่งบางทีเนี่ยการพูดไปของเรามันอาจจะไม่ผิดมันตรงเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวัง สำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ส่วนด้านอื่นเนี่ย ก็มองเห็นแล้วโอเคแล้วนะคะในเรื่องการเงินการทองก็ฟื้นตัวแล้วนะคะในเรื่องการงานก็ ถือว่า เข้ามาได้ดีระดับหนึ่งแต่ก็เป็นช่วงที่ต้องแก้ไขปัญหางานเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ออกในแนวที่ว่า ต้องทำอะไรร่วมกัน แล้วก็ มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะแล้วก็มีปัญหาแล้วมันก็จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างนั้นนะคะ ไปแล้วมันก็จะ ผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะ ส่วนคนที่รอคอยแฟนเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสพบนะคะพบเจอคนรักเหมือนกันเป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์ด้วยนะคะ ใครเห็นใครก็เมตตาใครเห็นใครก็อยากจะพูดจะคุยด้วยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนลัคนาราศีมีนเช่นกันค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะเป็นไกด์ไลน์ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสร้างกุศลบ่อยๆนะคะไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ